สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่หนึ่งครับป หนึ่งป สองป สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การสร้างเสริมสุขภาพที่ดี เดี๋ยวมาดูนะครับลักษณะของการมีสุขภาพที่ดี บุคคลที่มีสุขภาพดีจะมีลักษณะอย่างไรครับ ดูกันนะครับ ลักษณะของบุคคลที่มีสุขภาพดี ก็คือคนมีสุขภาพดีต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับดูในภาพนะครับ เต้นอาราบิกกันเป็นสิบสิบคนเลยครับ บุคคลที่มีสุขภาพดีมีลักษณะดังนี้ มีร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตตามวัย และไม่เป็นโรคหรือเจ็บป่วย โดยการที่เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงและไม่เจ็บป่วยนั้น เราต้องดูแลสุขภาพตนเองนะครับ ได้แก่นะครับ กินอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วน และเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย นะครับ และคืออะไรครับ กินกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ และยังต้องพักผ่อนอย่างเพียงพอด้วยครับ สอง มีอารมณ์และจิตใจที่เป็นสุข ก็คือไม่เคร่งเครียดและวิตกกังวลจนเกินไปนะครับ เพราะคนที่มีอารมณ์และจิตใจเบิกบานแจ่มใสไม่เครียดเนี่ย ย่อมมีความสุขนะครับ หน้าตาผ่องใสนะครับส่งผลทำให้ร่างกายก็แข็งแรงเช่นกันนะครับ ก็คือนะครับเรื่องบางเรื่องเราต้องวิเคราะห์มันด้วยเหตุและผลนะครับ บางทีเราก็คิดไปเองมากเกินไปนะครับ ก็ทำให้เครียดครับ ฉะนั้น เรื่องที่เราเจอแต่ละเรื่องก็ให้เราใช้เหตุและผล ในการแก้ปัญหานะครับ เราจะได้ไม่เครียดมาก สามนะครับ สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับ ผู้อื่นได้นะครับ ในสังคมนะครับ จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ ต้องทำนะครับ ได้แก่การอยู่ร่วมกับสมาชิกในครอบครัว การอยู่ร่วมกันกับเพื่อน การอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆในสังคม เห็นไหมครับว่าไปไปมามันก็สังคมทั้งนั้นเลยครับ ถ้า เราอยากจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข เราก็ต้องมีการ ปรับตัวเข้าหานะครับ มีความจริงใจต่อคนรอบๆข้างเรานะครับ ทีนี้นะครับมาดูนะครับ แผนที่ความคิดนะครับ ลักษณะของบุคคลที่มีสุขภาพดีอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วมีร่างกายแข็งแรง ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมองโลกในแง่ดีทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่เจ็บป่วยง่ายนะครับพอเวลาเราขึ้น บุคคลที่มีสุขภาพดีจะเป็นแผนผังอย่างนี้แหละครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้นะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าจะทำอย่างไรให้มีสุขภาพดี อ่าทีนี้นะครับรู้ไหมเอ่ยทำอย่างไรให้มีสุขภาพดีบ้างครับดูในภาพสิครับว่า ภาพต่างๆเหล่านี้ ภาพไหนบ้างครับที่จะทำให้นักเรียนมีสุขภาพดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเห็นไหมกินอาหาร เยอะแยะหมดเลยอาบน้ำออกกำลังกายนะครับนอน ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยนะครับเห็นไหมครับทางนั้นเลยนะครับ ในภาพเนี่ยจะทำให้มีสุขภาพดีบ้างครับ อันนี้นะครับมาดูคำถามพัฒนาความคิดนะครับถ้านักเรียนรู้สึกเครียด และวิตกกังวล นักเรียนจะมีวิธีจัดการแก้ไขอย่างไรครับ ลองคิดดูสิครับ มาดูกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้อีกนะครับ จะทำอย่างไรให้สุขภาพดีนะครับ ดูในแต่ละช่องนะครับดูในแต่ละภาพนะครับเห็นไหม อ่า จะมีนะครับ ข้อไหนถูกบ้างเห็นไหมมีข้อผิดด้วย นั่งคุยกับเพื่อนก็ไม่ได้ทำสุขภาพดีนะครับอ่าสองกำลังกายสามต่อมาก็กินอาหารที่มีประโยชน์ อ่านั่งกระทั่งหยอกกระปุกยังไม่ได้ออกกำลังกายนะครับอันที่สี่ก็นั่งคุยกัน อ่าเห็นไหมภาพนอนก็ทำให้มีสุขภาพดีนะครับออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำนะครับ ทีนี้นะครับ เรื่องน่ารู้นะครับสุขภาพดีต้องประกอบไปด้วยอะไรครับห้าอนะครับห้าอ ห้าอนะครับจะย่อมาจากอาหารอากาศอารมณ์ อุจจาระและออกกำลังกายนะครับทีนี้เรามาดูนะครับห้าอ อที่หนึ่งคืออะไรครับ อที่หนึ่งก็คือ อาหารที่เหมาะสมกับร่างกายนะครับตอนนี้นักเรียนกำลังเป็นเด็กนะครับต้องการอะไรมากที่สุดครับในห้าหมู่ ต้องการหมดเลยนะครับแต่ก็ให้เน้น โปรตีนนะครับโปรตีนเป็นหลักเลยก็จะได้โตเร็วๆนะครับพยายามอย่ากินอาหารที่เป็นไขมันมากนะครับเดี๋ยวจะอ้วน ต่อไปอากาศ ทำให้รู้สึกสดชื่นมีความสุขอ่าเห็นไหมครับถ้าเราได้รับอากาศบริสุทธิ์นะครับเราก็อยากจะหายใจเข้าลึกๆเลยครับออกมาลึกๆเลยนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับอากาศที่บริสุทธิ์ก็จะทำให้ อะไรครับสุขภาพดีเหมือนกันต่อไปก็อารมณ์แจ่มใสร่าเริง อันนี้นะครับพยายามอย่าเป็นคนที่ หม่นหมองตลอดนะครับพยายามจะร่าเริงแจ่มใสครับคิดในแง่ดีทำอะไรดีๆไว้ให้หมดครับเดี๋ยวเราจะร่าเริงเองต่อไปอุจจาระครับระบบขับถ่ายดีจะมีหน้าตาสดใสมีน้ำมีนวลอันนี้นะครับการที่จะอุจจาระดีก็ต้องกินของที่มีประโยชน์นะครับใช่ใช่ไหมครับก็ต้องกินอะไรครับผักกับผลไม้นั่นเองก็อยู่ในห้าหมู่อยู่ดีต่อไปนะครับ อสุดท้ายนะครับจะเป็น ออกกำลังกายอันนี้นะครับอยากให้นักเรียนนะครับทำอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย กี่วันนะครับอย่างน้อยสามวันนะครับในสามวัน กี่นาทีดีครับอ่ายี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับถ้าออกกำลังกายนะครับ แค่นักเรียนวอร์มนี่ก็ได้แล้วนะครับห้านาที ใช่ไหมตอนแรกๆเลยแล้วก็เล่นกีฬาไปสักพักนึงอีกสักยี่สิบนาทีเสร็จแล้วปุ๊บก่อนจะเลิกวอร์มอีกครับอ่าได้สามสิบนาทีแล้วเร็วไหมครับทำอย่างเงี้ยครับสามวันนะครับ สามครั้งต่อสัปดาห์นะครับสามครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นเรียนก็จะมีร่างกายแข็งแรงครับ สรุปนะครับผู้ที่มีสุขภาพดีจะมีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับและรู้สึกปลอดภัยทั้งอยู่ในบ้านและโรงเรียน เจริญเติบโตตามวัย ไม่เป็นโรคหรือเจ็บป่วยไม่เคร่งเครียด และวิตกกังวลจนเกินไปนะครับเข้าใจในจุดดีจุดด้อยของตนเองด้วยและยอมรับในความแตกต่างของบุคคลอื่นนะครับ แล้วก็จะดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ